ฝึกปุ๊บมีงานปั๊บ ตอนเชฟไทยก้าวไกลสู่สากล
การเป็นเชฟที่ดีนั้นต้องขยันต้องมีความตั้งใจใฝ่หาความรู้คิดค้นเมนูตลอดเวลา เชฟเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพเชฟได้ต้องมีความตั้งใจรักในการทำอาหารหมั่นฝึกฝนเชฟคิดว่าทุกคนทำได้ครับ
เชฟไทยของเราฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกเห็นด้วยไหมครับเพราะเชฟไทยของเราสร้างชื่อเสียงได้รับรางวัลการันตีที่ต่างประเทศมากมายจนใครๆต่างรู้จักชื่อเสียงของเชฟไทยว่าฝีมือเลิศรสขนาดไหนด้วยเหตุนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงสนับสนุนคนไทยฝึกทักษะการเป็นเชฟแบบมืออาชีพเพื่อยกระดับชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
ผมอยากทำอาหารเก่งๆครับ จะได้เป็นเชฟเลยมาเรียนที่นี่ ฝึกปุ๊บมีงานปั๊บ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
คุณผู้ชมก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับถ้ามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงครับ
ฝึกปุ๊บมีงานปั๊บ